อืม
เออนี่คนนี้ไม่ได้สามตัวตรงเลย
อื
แม่บอกให้ในเด้ออยู่ในคลิปเอา
ม
เราให้ได้แม่
บอกว่าจากไหนเนี่ยเขา
เดี๋ยวจะถามแม่จะถาม
พูดเนี่ยตามลูกเคยมัน
แม่ว่าแม่เฮ็ดช่องบ่
แม่ด้วย
แหม่มพาโชคค่ะ
เราสั่งยืด เนี่ยทางหวยครับ ใช่สิ
ว่าเคยเห็นเจ้าอยู่น้ำมัน
นี่ป่ะอยู่ในแค่มันสัมผัสเนี่ยบอกว่าเนี่ย นี่มันสัมผัสเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ก็ได้ข้าวส่งหมานมาหมดที่แล้วอันนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้อยู่แล้วสามอะไรก็
สามตัวตรง
สามตัวตรง
เดี๋ยวสิแอดแพงให้เบิ้งที่มาที่ไปเนาะค่ะพี่น้อง
นี่ สามตัวตรงแล้วก็อันลูกสาวอันก็ได้ อันแฟนอันได้โต๊ด เออ อันคนนั้นได้สามตัวตรงอยู่
อนุญาตขอถ่ายป้ายเด้อค่ะเด้อ
ท้ายรถ
ทายเลยนะพี่เนาะ
ท้ายรถ
โอ้ยสามตัวส่งพี่น้อง FC ค่ะ
สามตัวตรง
ค่ะ จะเป็นคนดวงดีเนาะ
มันก็ถึงทุกงวดเด้มันทองเนาะคนทอง
ค่ะ
พี่เพิ่นมีรถเคนนะคะเพิ่งไปยกเสาฝ่าเพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆยกไซออกหันเนาะค่ะ
ยกที่ใส่ก็ออกอยู่หันนี่แหละได้ทุกงวดนั่นแหละ
โอ้สาธุสาธุ
ได้ทุกงวด
ค่ะ
มีอันไม่สี่ขั้นไม่ยกขั้นใดออกขั้นนั้น
โอ้ค่ะ
โอ้ค่ะรถเคนนี่สี่คันเนาะคุณพี่เนาะ
จ้า
โอ้สุดยอดสุดยอด
อันซื้อรถน้ำขังรถมันนั่นแหละ
อืม
อันที่มีตัวเลขแล้วซื้อรถ
ค่ะ เดี๋ยวจะมากับพี่ ทายเทั้งวิโก้ทายเทั้งพูดอะไร
พูดจอดอยู่บน
เคนเนาะ
จ้า ออกอีดีเด้ลองซื้อเบิ่งเด้อ
ค่ะ ค่ะโอ้
ไปโยกโซฟามาเลยออกทุกอันออกทั้งบ่ออกอันเบอร์โทรก็ออกอันทะเบียนรถ
จับให้เลยค่ะ
ทั้งหลังทั้งท้าย
ค่ะ ไปสิเปลี่ยน
ซึ่งคุณพี่เพิ่นเป็นเจ้าของรถยกพี่น้อง FC ค่ะ
ค่ะ ยกรถเคนเนาะค่ะเนาะ
เจ้าของ รถที่
ยก
ลูกเขยอันนั้นลูกเขย
ยก ยกคันไหนออกคันนั้นมาสั่น
อันนั้นลูกสาว ลองเบิ่งแต่เราจะไปเสียอะไรเด้อล่ะ
อ่า
แต่แนวทางไม่เขาไม่รู้ค่ะธรรมดาแต่ค่ะโชคมันก็เป็นของเฮา
แต่ว่าอัน ได้ทุกเที่ยเด้อันรถมาอันยกโซฟานะได้ทุกเที่ยนะ
ค่ะนี่ยกฟ้าฝ่าอยู่ถ้ำนาคาเนาะค่ะเนาะ
จ้า อันนี้อันฟันนั่น ก็ยังถือ
ค่ะเมื่อนี้ฝันจังไหนเนี่ยบ่ค่ะเมื่อนี้
ทำมันเบิ่งคนท้องกัน
โอ้คนท้องคนท้อง
คนท้องฟันแม่นอยู่
เดี๋ยวเขาขอน้องเขาอีกคลิปหนึ่ง
ถามเบิ่งสิล่ะ ออกตรงๆได้สามตัวงวดที่แล้ว
โอ้ยเสียดายเนาะ
ได้สามตัวตรงแล้วก็แฟนได้อยู่ได้ตัวสามตัว
ค่ะ
แฟน
ค่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นหมุนหกกราฟเพิ่นน่ะจะได้เค็งๆเนาะค่ะเนาะ
ได้ตัวแรกละดีมเพิ่นว่า
คนท้องเป็นจังไดเนาะลูกหลานฝันไปเนาะลูกฝันแบ่งปัน
ฝัน
มักตัวใดบ่ลูกมักตัวใดบ่มื้อนี้
อยากแล้ว
มีโตขึ้นมักบ่ลูก
แล้วรถคุยแล้ว
เหลือ20เหลือ02นี่บ่ลูก
จ้าแม่น202
เหลือ 202 ลองเบิ่ง
202 โอ้เพิ่นมัก 2 202นะคะ งวดนี้เพิ่นมัก202ค่ะคนท้อง คนท้องนี่กำลังหมานนะคะพี่น้องเด้อค่ะ
แม่นอยู่เด้ มันได้กันได้ถูกทุกงวดทุกงวดนี่แต่มันบ่ซื้อหลายแหม
ค่ะ
มันซื้อได้ละ10 บาท ซื้อพ่อรุ่นซื้อซื้อทุกงวดล่ะ
อืม
แค่นั้นงวดที่แล้วนั่น ผิดแค่แต้มเดียวเนาะเลขเก้าเนาะเดียวเนาะ เพิ่นซื้อมันหกเนี่ยก็เฮ้ยยายคิดจะว่าแม่หกเนี่ยก็642นั่นแม่วันนึงหันแม่
อืม
ที่642หันแม่
ค่ะ
แล้วซื้อ942ผิดแต้มเดียวงวดก่อนนั่นนะ
อืม งวดก่อนพุ่นเนาะค่ะพี่เนาะ
แม่น่ะเนี่ยรถคันนั้นที่ออก23นั่นก็เต็มเลยได้เลขมันนี่
เอาอันนี้รถ
รถที่แก้อันเสียนพระไปอันแก้อันนั้นนะที่พระนั่งนั่น
โอ้อันนี้
23นี่เลย
โอ้รถแห่พระ
อืม
32รถแห่พระ
ค่ะโอ้ยมาเก็บงานพี่น้องค่ะพุ่นไปแล้วเด้อพุ่นนำทางไปพุ่น
23 32
อืม
มาเก็บงานมาเก็บงานถ้ำนาคามาบ่ทันงานพี่น้อง FC ค่ะ
ค่ะมาบ่ทันงาน
ว้ายอันเป็นวาสนาอยู่เด้อันเพิ่นว่าอันเพิ่นไปหาจ้างรถเครนน่ะหมองอื่นเอา 20,000 20,000กว่า
ค่ะ
อืม
บ่ค่อยเอา8,000นึง
โอ้
มันเป็นวาสนาอยู่เด้จังได๋มายกนี่เพิ่นไปติดต่อหลายหม่องแล้วเพิ่นว่ามีแต่หม่องแพงๆ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
บ่ค่อยอันเฮ็ดบุญนำนะ
จ้าจ้า
ค่ะ
เฮ็ดบุญนำอันนี้นำนะ
ต่างมายกต่างเอาบุญมาต่อไปเนาะจ้า
เอาบุญนำคันนำวัดในห้างเดียวก็เอา5,000 6,000จังซี่แหม
จ้าโอ้
ค่ะ
บ่ได้เอาเต็มราคาคืออันนี้นะ
รถเข็น เอามาอยู่คนนี้เพิ่นอยากได้รถเข็นติดต่อได้
ค่ะ
ได้อยู่ณัฐวัฒน์เคน
ขอเบอร์โทรนำได้เด้อ
จ้า
เบอร์โทรหยังค่ะเบอร์โทรคุณพี่
ค่ะ
0818607925
ค่ะขออีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ
0818607925
อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าณัฐวัฒน์เคนค่ะ
อืมค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อรถเคนเนาะค่ะอยากมีงานใหญ่งาน
อยู่แถวนี้ล่ะอยู่ในโซนน้ำวัดในห้างเดียวก็เอา5,000
ค่ะ
6,000จังซี่แหม
ค่ะโอ้
ค่ะ
บ่ได้เอาเต็มราคาคืออันนี้นะ
เอามาอยู่คนนี้เพิ่นอยากได้รถเคนติดต่อได้
ได้อยู่ณัฐวัฒน์เคน
ขอเบอร์โทรนำได้เด้อ
จ้า
เบอร์โทรหยังค่ะเบอร์โทรคุณพี่
ค่ะ
0818607925
ค่ะขออีกรอบนึงค่ะ
ค่ะ
0818607925
อันนี้ค่ะพี่น้องค่ะ
จ้าณัฐวัฒน์เคนค่ะ
อืมค่ะ ผู้ใดอยากติดต่อรถเคนเนาะค่ะอยากมีงานใหญ่งาน
อยู่แถวนี้ล่ะอยู่ในโซนนั่นนี่ล่ะ
ส้นบึงโขงหลงเนาะค่ะเนาะ
คงหลงส่วนมากลูกค้าหลายอยู่แถวนี้
ค่ะ
จ้ะ
เอาพี่น้องทางบึงโขงหลงเนาะค่ะอยู่ส้นนี้เนาะค่ะผู้ใดมีงานใหญ่งานยักษ์ก็ติดต่อเพิ่นได้เนาะค่ะคุณพี่หยังค่ะเนี่ย
ซื้อกล้วยจ้ะ
คุณพี่กล้วยนะคะพี่น้องเด้อขอฟังแต่ชื่อก็เป็นแต่
จ้ะ
อื
แซ่บ
มฟังแต่ชื่อก็จะแม่นกล้วยนี่เนาะ
ฟังแต่ชื่อเป็นแต่แซ่บ
โอ้ยโอ้ย
ซื้อมงคลค่ะพี่น้องค่ะชื่อ
ค่ะ
ซื้อมงคลเนาะงานกล้วยๆเนาะ
มงคลค่ะแม่นแม่น ค่ะแม่นแม่น
แห้งนี่ล่ะงานก็หลายอยู่ซุมื้อ
ค่ะ
งานก็มีอยู่ซุมื้อล่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พ่ออันนี้อยู่มันนี่อยู่
ค่ะ
ดวงก็แห้งอยู่อัน รถเข็นก็ได้มีซุมื้อน่ะ
ค่ะ
งานก็ล้นห้ามื้อก็หลาย
ค่ะ
ล้นห้ามื้อก็อัน ฝนตกก็จอด จ้ะ
เอ้า
พี่อยู่ทางใดนี่
อันนี้ทางแอดมินพรพระลุยอยู่กลุ่มเพราะว่าปีค่ะ
โอ้ มาไกลเนาะ
มาเดินสายเฮ็ดทางสายพญานาคทางปูพญานาคนี่แหละค่ะ
โอ้เนาะ อืม
คือขึ้นมาจากกอดอนโพกะมาบ่ท่านงานนี่แหละท่านทำนะคะ
อืม
ข่าวกล่องมาบ่ถูกต้องค่ะว่าทำนะคะเป็นมืออื่นก็เลยพากันชะล่าใจก็เลยพากันลง
โอ้ เลยมาก่อน
ค่ะเลยมากกว่ามาถึงขนาดมากกว่าเราในงานเขาจะต้องแล้วก่อนอยู่ได้นี่บัด
โอ้ยมันจองรถเที่ยงตั้งแต่กลางเดือนพุ่นเด้
อืม
อืม
เพิ่นจองไว้
ค่ะ
ฝุ่นเขาบ่ฮอด
อืม
บุญมาหอดบุญมาหอดพี่น้องแต่ว่าสิฮอด
เมื่อนี่บุญฮอดอยู่นี่นี่เนาะ
ฮอดอยู่ทำนะคะ
แม่นบ่คะ
บุญฮอดนี่เนาะ
น่ะแต่ว่าค่ะ
แต่ว่าอันปกติบ่ได้มา อันนี้ก็อันแปลกๆเด้เชื่อบ่
อืม
ปกตินี่สิไปเฮ็ดงานอยู่ไกลๆบัดมื้อวานนี่
อืม
เมื่อวานมายกคอสะพานอยู่นี่
อืม
บัดนี้บ่ต้องไปไกลแมันบ่
อืม
ค่ะ
อันเอาของมาจอดอยู่ตั้งเมื่อวานนี่เด้
ค่ะ
บ่ต้องอันย้ายโยกรถไปไสหั่นนะบังเอิญอยู่เด้เมื่อวานนี่
อืม
ค่ะโอ้ถือว่า
ก็ได้ อืมมันยกคอสะพานอยู่นี่ แล้วก็อันเอามาจอดไว้เลยนะปกติสิไปทางอื่นน่ะ
อืม ค่ะ
202
นะ
ค่ะ
นั่นล่ะอันสมดุลกอดข้องกันอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
อืม
เรามาจอดไว้แต่เมื่อวานเนี่ยมาเทศซะก่อนเด้
ค่ะ
ว่าสิซุปอันซุปนั่นอันนี้ขึ้นได้บ่คันเฮาบ่อันเทศนี่
ค่ะ
ซุปบ่ได้เด้หั่นน่ะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวแอด
มาเทศไป 2 ชั่วโมงหมดน่ะอันตัวอันซัดขึ้นเทิงๆนะ
ค่ะอืมเดี๋ยวสิไปส่องให้พี่น้องเข้าเบิ่งเยอะค่ะออกจากนี่ละค่ะ
นั่นล่ะ อืม มา เทศอันนี้เป็นบุญอยู่เด้จังได้มายกซอยเพิ่นนี่
ค่ะ
เฮ็ดนำเพิ่นนั่น
อืม
เรียกว่าโอ้ยรถว่ามีงานเครื่องมือเนาะ
ค่ะ
แต่มาจอดแต่เอาไปเข้าไว้เลยนะเพิ่นว่าอันมาอันตะเวนนี่เด้อมันสิเข้าบ่ได้คนมันหลายเพิ่นว่า
ค่ะอืมอืม
แล้วสิไปกินข้าวได้ป่ะที่นี่
ค่ะเอากินข้าวค่ะคุณพี่ขอบคุณหลายๆบัดนี้
ถามเพิ่นนั่น
ขออนุญาตไปช่องรถแค่นะคะเด้อค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอ้ไปซ่องรถไปซ่อง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ไปซ่องไปค้าหมอกจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ซ่องรถ
ค่ะ
ที่ขาสำหรับทะเบียนรถน้องคนเจ้าของ น้องคนทองเจ้าของรถยกหรือว่ารถเคนค่ะซึ่งงวดที่ผ่านมาคนได้3ตัวโตด งวดนี้น้องคนบอกว่า202ว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบกระจัดค่ะพี่น้องค่ะท่านใดคัดกระพานเนาะทางช่องก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วน้องเพิ่นได้ตัวโตด น้องเพิ่นว่างวดนี้เหลือ202ว่าสั่นค่ะ ค่ะพี่น้อง FC ค่ะนั่นก็เป็นรถเคนยกช่อฟ้าอยู่ถ้ำนาคาเนาะทะเบียนรถเนี้ยก็พอมาให้ส่องนะ
706
ค่ะ
706 766
ค่ะ ซึ่งเป็นรถเคนยกช่อฟ้าอยู่ที่ถ้ำนาคาค่ะพี่น้องค่ะ
706 766 มันได้ไงมันบ่รู้จักเลยเนี่ยรถเก๋งตัวหกหกเห็นแล้วไปทำแบบก่อนว่าจะขึ้น
ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับ
จ้าไปหกหกกับเก้าเก้า
เลขรถยกช่อฟ้าถ้ำนาคาค่ะ
นั่นน่ะร้านข่อย
706766ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วน202 ทะเบียนรถน้องเพิ่นเจ้าของรถยกเด้อพี่น้องค่ะ
2 ล้านมันไม่ใช่หรอกนะ
ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่ชื่นชอบกระจัดคัดกระพานค่ะทางช่องก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ
ลอตเตอรี่ตั้งหลายไม่หยิบไม่หยิบ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ค่ะพี่น้องค่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของรถยกช่อฟ้าถ้ำนาคาค่ะ 706766ค่ะ ส่วน202ทะเบียนรถเจ้าของรถยก หรือว่าเจ้าของรถยกเคนนะคะยกรถเคนค่ะพี่น้องโอ้ยกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่น้องค่ะว่าผิดว่าถูก ค่ะสำหรับ FC ท่านใดที่ชื่นชอบกระจัดท่านใดคัดกระพานค่ะทางช่องก็เสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องค่ะการลงทุนก็มีความเสี่ยงค่ะ ผิดถูกบ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้อง FC ค่ะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางช่องขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านเฮงๆปังๆสุขุสุขนงวดวันที่1มิย65ค่ะ
เด็กก็พ้นเหมือนตอนท้ายกินทุกบ้านลุงพ่นบ่
สำหรับคลิปนี้ทางช่องขอตัวลาไปก่อนค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้านลุงพ่นแม่ที่แรกไม่อยู่คนเลือกข้าม